สวัสดีครับ วันนี้จะพามาแกะกล่อง iPhone 17 Pro ผมจองเป็นสีส้ม Cosmic ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก ซึ่งราคาเต็ม สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ใช้บัตรเครดิตลดไปประมาณ ห้าพัน บาท ถือว่าคุ้มค่าเลยครับ ซึ่งปีนี้เป็นปีแรกที่ iPhone รุ่น Pro มีสีสันที่สดใส อย่างเช่นสีส้ม Cosmic หรือบางคนเรียกว่าสีส้มชาไทย ซึ่ง iPhone รุ่นเก่าที่ผมใช้จะเป็น iPhone XR สีส้ม Coral ทำให้ผมตัดสินใจเลือกซื้อสีส้มได้ไม่ยากเลยครับ ตัวเครื่องจะเป็น Unibody อลูมิเนียม เดี๋ยวต้องไปลองใช้งานก่อนว่า iPhone 17 Pro มีโอกาสเกิดรอยขีดข่วนบนตัวเครื่องได้ง่ายกว่ารุ่นก่อนไหม iPhone 17 Pro ชาร์จเร็วได้สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใน ยี่สิบ นาที ด้วยอะแดปเตอร์ขนาด สี่สิบ วัตต์หรือสูงกว่านั้นครับ กระจกหลังเป็น Ceramic Shield และชาร์จไร้สายแบบ MagSafe สูงสุด ยี่สิบห้า วัตต์ อัปเกรดกล้องหลัง สาม ตัวเป็น สี่สิบแปด ล้านพิกเซลทุกตัวเลย ภายในกล่องจะมีสายชาร์จ ยู เอส บี-C ขนาด หนึ่ง เมตร พร้อมเข็มจิ้มถาดซิมมาให้ด้วย และอันสุดท้ายภายในกล่องจะเป็นเอกสารคู่มือการใช้งาน iPhone เดี๋ยวเราไปเปิดเครื่องกันเลยครับ ตัวเครื่องมาพร้อม iOS ยี่สิบหก และดีไซน์ใหม่อย่าง Liquid Glass เริ่มตั้งค่ากันเลย เลือกภาษาเป็นภาษาไทย เลือกประเทศเป็นประเทศไทย ประเทศไทยจะอยู่ตรงกลางๆครับ ตั้งขนาดข้อความและไอคอนเป็นค่าเริ่มต้น เราสามารถถ่ายโอนข้อมูล iPhone เครื่องเก่าไปยัง iPhone เครื่องใหม่ได้ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีถ่ายโอนข้อมูลในช่วงกลางคลิปนี้นะครับ ตั้งค่าการเชื่อมต่อ Wi-Fi สำหรับการใช้งานครั้งแรก เดี๋ยวเราค่อยอัปเดต iOS กดอัปเดตภายหลัง ข้อมูลและความเป็นส่วนตัว ดำเนินการต่อ เลือกช่วงอายุของเรา แล้วค่อยมาตั้งค่า Face ไอ ดี กดตั้งค่าภายหลัง แล้วก็สร้างรหัสปลดล็อก iPhone หก หลัก เราสามารถถ่ายโอนแอปและข้อมูลของมือถือเครื่องเก่าได้ สี่ วิธี เดี๋ยวค่อยมาถ่ายโอนข้อมูล ขั้นตอนนี้จะเป็นการลงชื่อเข้าใช้ Apple ไอ ดี อย่าลืมจดอีเมลและรหัสผ่าน Apple ไอ ดี ให้เรียบร้อย ขั้นตอนนี้กดยอมรับ หน้าตั้งค่าตามนี้บน iPhone เครื่องใหม่ กดดำเนินการต่อ เดี๋ยวไปทำ eSIM บน iPhone เครื่องนี้ กดตั้งค่าภายหลัง ตัว iPhone 17 Pro ยังคงมีปุ่ม Camera Control อยู่ที่ด้านขวาของตัวเครื่อง เดี๋ยวลองมาใช้งานก่อนครับว่าจะใช้งานบ่อยหรือเปล่า อันต่อมาจะเป็นปุ่ม Action แทนที่ปุ่มเปิดปิดเสียงแบบเดิม หรือตั้งค่าเป็นฟังก์ชันอื่นก็ได้ อันต่อไปจะเป็นตั้งค่า Siri เราสามารถตั้งค่าเสียงได้สองแบบ เราก็เลือกแบบเสียงที่เราชอบเลย แล้วกดดำเนินการต่อ เดี๋ยวเราค่อยตั้งค่าเสียงพูดเรากับ Siri กดตั้งค่าภายหลัง ต่อมาเป็นการปรับปรุง Siri และการป้อนตามความบอก กดไม่ใช่ตอนนี้ หน้า เอส โอ เอส ฉุกเฉิน กดดำเนินการต่อ ตอนนี้เราก็ตั้งค่า iPhone เรียบร้อยแล้ว เริ่มต้นใช้งานกันเลย ความรู้สึกหน้าจอ iPhone 17 Pro ลื่นมากเลย เดี๋ยวพาไปตั้งค่า Face ไอ ดี กัน อันนี้ก็ป้อนรหัสหกหลักของเรา กดใช้ Face ไอ ดี ปลดล็อก iPhone แล้วก็เริ่มตั้งค่า Face ไอ ดี กันเลยครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยตั้งค่าใช้ Face ไอ ดี ขณะสวมใส่หน้ากากอนามัย แค่นี้ก็ตั้งค่า Face ไอ ดี เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวมาทดสอบกล้องหน้าและกล้องหลังของ iPhone 17 Pro ในรอบนี้มีการอัปเกรดกล้อง telephoto จากซูมสูงสุดได้ ห้า เท่าเป็น แปด เท่าครับ แต่เป็นการ crop sensor ที่ระยะ แปด เท่า แล้วขอไปลองทดสอบถ่ายภาพระยะไกล แล้วจะมารีวิวเลนส์ telephoto ให้ฟังนะครับ โดยรอบนี้กล้องหน้าของ iPhone 17 Series ทุกรุ่น จะอัปเกรดเป็น สิบแปด ล้านพิกเซล พร้อมฟีเจอร์ Center Stage จัดให้คนอยู่กลางเฟรมระหว่างถ่ายภาพหรือวิดีโอด้วยกล้องหน้า โดยที่เราไม่ต้องพลิกกล้องเป็นแนวนอน สามารถถ่ายเซลฟี่กับกลุ่มเพื่อนๆได้ง่ายขึ้น วิธีการใช้งานฟีเจอร์นี้ ทำการเปิดโหมด Rotate ที่แถบด้านขวา จะเป็นสัญลักษณ์รูปบุคคลในกรอบภาพ ฟีเจอร์ Center Stage จะถูกใช้งานทันทีโดยอัตโนมัติ เดี๋ยวเราไปดูโหมดวิดีโอกันว่าจะมีอะไรใหม่บ้าง วิดีโอกล้องหน้าเราสามารถตั้งค่าได้สูงสุด โฟร์ เค หกสิบ frame rate โหมดวิดีโอจะมีโหมดใหม่ Ultra Stabilize เป็นโหมด action ถ่ายวิดีโอด้วยกล้องหน้าและกล้องหลังได้นิ่งขึ้น ระหว่างที่เราเคลื่อนไหวเร็วๆ เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งฟีเจอร์ใหม่ที่ไม่เคยมีบน iPhone รุ่นก่อนหน้านี้ ฟีเจอร์ Dual Capture เป็นฟีเจอร์ที่เราถ่ายวิดีโอด้วยกล้องหน้าและกล้องหลังพร้อมกันได้ หรือจะกดแคปรูปภาพระหว่างถ่ายวิดีโอก็ได้ ซึ่งเหมาะกับ content creator หรือ vlogger ที่ต้องการถ่ายวิดีโอ reaction หน้าเราไปด้วย การอัปเกรดกล้องหน้าในปีนี้น่าจะถูกใจสำหรับใครหลายคน โดยเฉพาะผมเองด้วย ถ้าใครใช้ iPhone ต่ำกว่า สิบสาม การอัพไป iPhone 17 Series ก็เป็นระยะเวลาที่กำลังดี เพราะได้ความจุเพิ่มขึ้นและแบตเตอรี่ที่อึดมากขึ้นครับ แต่ถ้าเรื่องเงินไม่มีปัญหา ก็จัด iPhone 17 Series ได้เลย จะสอนวิธีถ่ายโอนข้อมูลจาก iPhone เครื่องเก่าไปยัง iPhone เครื่องใหม่ ซึ่ง iPhone เครื่องล่าสุดที่ผมใช้จะเป็น iPhone XR สีส้มคอรัลความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ซึ่งหลังๆมาใช้เครื่องไปสักพักเครื่องเริ่มร้อน และแบตก็หมดไวครับ ก็เลยถือโอกาสนี้เปลี่ยนเป็น iPhone 17 Pro ที่สีพิเศษปีนี้เป็นสีส้มเหมือนกัน ในชื่อสีส้ม Cosmic ก็ถือว่าสวยอีกแบบเมื่อเทียบกับ iPhone XR ในสีส้มคอรัล และปีนี้ยังเป็นปีแรกที่ iPhone รุ่น Pro มีสีสันที่สดใส เราไปเริ่มวิธีการถ่ายโอนข้อมูลกันเลยครับ จะเป็นกรณีที่เรา activate iPhone เครื่องใหม่เรียบร้อยแล้ว ปลดล็อก Face ไอ ดี เข้าไปที่ตั้งค่า เลื่อนลงมาที่ทั่วไป และเลื่อนลงมาล่างสุด ถ่ายโอนหรือ Reset iPhone กดลบข้อมูลและการตั้งค่าทั้งหมด และกดดำเนินการต่อ เครื่อง iPhone จะรีเซ็ตคืนค่าโรงงาน เรามาตั้งค่า iPhone เครื่องใหม่กัน กดภาษาไทย เลือกประเทศเป็นประเทศไทย เลือกขนาดข้อความและไอคอน เลือกเป็นค่าเริ่มต้น กดดำเนินการต่อ พอถึงขั้นตอนนี้นำ iPhone เครื่องใหม่ไปใกล้กับ iPhone เครื่องเก่า iPhone เครื่องเก่าจะขึ้น Pop-up ตั้งค่า iPhone เครื่องใหม่ กดดำเนินการต่อ และนำ iPhone เครื่องเก่าไปสแกน iPhone เครื่องใหม่ iPhone เครื่องเก่าให้กดตั้งค่าสำหรับฉัน แล้วก็ป้อนรหัส iPhone หก หลัก เดี๋ยวเราค่อยตั้งค่า cellular ในภายหลัง และตั้งค่ารายการอัปเดตซอฟต์แวร์ในภายหลังเช่นกัน ตรงข้อมูลและความเป็นส่วนตัว กดดำเนินการต่อครับ Face ไอ ดี เดี๋ยวค่อยตั้งค่าภายหลัง มาถึงขั้นตอนถ่ายโอนข้อมูลจาก iPhone เครื่องเก่าไปยังเครื่องใหม่ เวลาถ่ายโอนข้อมูลขึ้นอยู่กับปริมาณข้อมูลของ iPhone เครื่องเก่า เครื่องใหม่ก็กำลังล็อกอิน Apple ไอ ดี กดยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไข หน้าตั้งค่าตามนี้บน iPhone เครื่องใหม่ กดดำเนินการต่อ กดเปิดใช้บริการหาตำแหน่งที่ตั้ง อันนี้จะเป็นการเปิดโหมดตัวควบคุมกล้อง Camera Control เพื่อช่วยในการเข้าถึงโหมดกล้องได้ง่ายขึ้น เดี๋ยวไปลองใช้งานปุ่มนี้ดูก่อนว่าจะสะดวกขึ้นไหม แล้วกดดำเนินการต่อ ต่อมาจะเป็นปุ่ม Action ที่เราสามารถตั้งค่าฟังก์ชันอื่นแทนการปิดเสียงก็ได้ แล้วค่อยไปตั้งค่าครับ ตั้งค่า Siri กดดำเนินการต่อ เราสามารถเลือกเสียงที่เราชอบได้ เดี๋ยวค่อยตั้งค่าเสียงของเรากับ Siri ในภายหลัง เดี๋ยวค่อยไปตั้งค่าครับ เอส โอ เอส ฉุกเฉินกดดำเนินการต่อ ตอนนี้ก็กำลังถ่ายโอนข้อมูลจาก iPhone เครื่องเก่าไปยังเครื่องใหม่แล้วครับ ของผมใช้เวลาถ่ายโอนประมาณ ห้าสิบห้า นาที iPhone 17 Pro เครื่องใหม่ก็พร้อมใช้งานแล้ว จะขึ้นกู้คืนข้อมูลสำเร็จ แล้วกดดำเนินการต่อ เรามาตั้งค่า Face ไอ ดี ใหม่ให้เรียบร้อย กดดำเนินการต่อ จะมีแนะนำฟีเจอร์ใหม่ๆของ iOS ยี่สิบหก ที่มาพร้อม Liquid Glass จะเปลี่ยนทุกหน้าจอของเราให้มีลักษณะโปร่งแสง แล้วก็มีฟีเจอร์อื่นๆมากมาย เดี๋ยวต้องลองไปเล่นกันครับ เริ่มต้นใช้งาน iPhone 17 Pro กัน ซึ่ง iPhone XR อัปเดตได้แค่ iOS แปดจุดเจ็ด ก็ยังสามารถถ่ายโอนข้อมูลมายัง iOS ยี่สิบหก ได้เหมือนกัน ตอนนี้ iPhone เครื่องใหม่กำลังโหลดข้อมูลและแอปพลิเคชันต่างๆ ในเครื่องเก่ามาหมดเลยครับ ซึ่งแอปธนาคารก็ใช้งานได้ปกติ ลองไปใช้งานปุ่ม Camera Control กัน แต่ยังรู้สึกไม่ค่อยชินเวลากดถ่ายรูป กดลงน้ำหนักหนึ่งครั้งเพื่อเข้าโหมดซูม และกดลงน้ำหนักอีกครั้งเพื่อถ่ายภาพ และกดลงน้ำหนักสองครั้งเพื่อเข้าสู่โหมดอื่น สามารถปรับรูรับแสงค่า F ได้ ชัดลึก โหมดซูม โทนสีภาพ ต้องลองไปปรับตัวกับปุ่มนี้สักพักเลยครับ สำหรับใครที่ใช้ iPhone รุ่นต่ำกว่า สิบสาม ลงมา แนะนำปีนี้เลย iPhone 17 Series ไม่ว่าจะเป็น iPhone 17 iPhone Air iPhone 17 Pro หรือ iPhone 17 Pro Max ถือว่าคุ้มค่าที่จะเปลี่ยนเลยครับ แต่ถ้าใครวู่วามก็จัด iPhone 17 Series ได้เลย ปีนี้เพื่อนๆซื้อ iPhone 17 Series รุ่นไหนและสีไหน แสดงความเห็นกันได้ครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง nongpppp เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ